จากซิงเกิลแรก เพลงสะกดทัพ ที่เป็นเหมือนการแนะนำตัวกับเส้นทางใหม่ที่ค่ายข้าวสาร มาสู่ซิงเกิลที่สอง แหวนดอกหญ้า เป็นเพลงช้าที่ถ่ายทอดมาจากความทรงจำ ความรักและความผูกพัน จากหลายๆเรื่องราวในอดีตทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้จะรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปนึกถึงใครบางคนในความเมตรงจำที่งดงามเชื่อว่าทุกคนจะมีเรื่องราวของแหวนดอกหญ้าที่เก็บไว้เป็นคอลเลกชันในความทรงจำ เพลงนี้ทาง Tono and The Dust ได้มีส่วนร่วมกับทุกๆขั้นตอนการทำงาน ไอเดียเนื้อร้องจากโตโน่ ทำนองมาจากนัดมือเบสของวงรวมไปถึงการทำ เอ็ม วี ซึ่งเพลงนี้ได้ใบปอทิติยามาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้กับวง โดยใบปอได้มาถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นเหมือนตัวแทนของช่วงวัยนั้น ความสดใส ความรักที่บริสุทธิ์ในความทรงจำของเพลงนี้เพราะตัว ดอกหญ้า มาจากธรรมชาติ แสดงออกมาให้เห็นถึงความรักที่ไม่มีการปรุงแต่งไม่ได้สนใจว่าคุณจะเป็นใครจะรวยหรือจน ซึ่งแต่ละคนจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป และเพลงนี้จะทำให้รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลานั้นอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศกลิ่นอาย สัมผัสต่างๆในความทรงจำของเราเชื่อว่าในเพลงบางเพลงเราต่างก็ซ่อนใครบางคนไว้ข้างใน เพลงแหวนดอกหญ้าเป็นเพลงรักแนวป๊อปร็อกที่เข้าใจง่าย ทุกประโยคของแหวนดอกหญ้าจะเข้าถึงความรู้สึกของทุกคน และสามารถเข้าใจได้ในแบบของตัวเอง ทำให้รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปวันนั้นในอดีตอีกครั้ง คีย์เวิร์ด มาลองฟังซิงเกิลใหม่ของโตโน่ที่ได้ใบปอทิติยามาเป็นนางเอก มาย้อนความทรงจำในอดีตไปกับเพลง แหวนดอกหญ้า เพลงช้าที่เศร้าและสุขในเวลาเดียวกันสามารถรับชมมิวสิกวิดีโอได้ที่ YouTube ข้าวสารมิวสิกหรือสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มทุกช่องทาง